พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พระเจ้าผู้ทรงยุติธรรมทรงใส่ใจ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันนะครับก็อยู่ในพระธรรมสดุดีนะครับจึงอยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับหยิบพระคริสตคัมภีร์มาไว้ใกล้ๆตัวท่านนะครับผมจะอ่านในพระธรรมสดุดีด้วยกันวันนี้นะครับเราจะเรียนกันในสดุดีบทที่9ครับ พระธรรมสดุดีวันนี้ค่อนข้างยาวนะครับมีทั้งหมด20ข้อดังนั้นจึงหนุนใจคุณผู้ฟังที่จะได้เปิดพระคัมภีร์อ่านไปพร้อมกับผมในขณะที่ผมอ่านพระธรรมของพระเจ้าวันนี้ด้วยกันนะครับคุณผู้ฟังครับ เรามีความรู้สึกชื่นชมยินดีมากเลยทีเดียวนะครับที่เราได้รับพระคุณของพระเจ้าได้รับพระเมตตาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งที่เราทั้งหลายไม่สมควรที่จะได้รับความเมตตานั้น พระคุณของพระองค์นั้นมีมากมายเกินกว่าที่เราจะสรรหาสิ่งใดมาบรรยายอธิบายความยิ่งใหญ่ในพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเรา เพียงแค่เข้าใจอย่างเดียวว่าการที่เราได้รับพระคุณของพระเจ้านั้นก็คือ เราทั้งหลายไม่สมควรได้รับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่สิ่งนั้นเรากลับได้รับนี่คือการอธิบายของคำว่าพระคุณซึ่งไม่ใช่ความดีไม่ใช่การกระทำไม่ใช่ความเก่งกล้าสามารถหรือความพิเศษอะไรที่เราได้รับ เราได้รับเพราะเราทั้งหลายไม่ได้ทำอะไรเลยเราทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อที่จะเข้าถึงมาตรฐานความรักของพระเจ้าแต่เพราะพระองค์มีพระเมตตานั่นเองพระองค์จึงประทานโอกาสให้กับเราผู้ที่ไม่สมควรจะได้รับในสิ่งเลิศประเสริฐที่พระองค์ได้ทรงเตรียมไว้ให้กับเรานั่นก็คือชีวิตนิรันดร์ การได้รับความหลุดพ้น จากความผิดความบาป ขอบคุณพระเจ้านะครับพระองค์ได้ประทานพระคุณความรักให้กับชีวิตของเราดังนั้นเราจึงมีใจที่อยากจะสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะเราไม่รู้จะหาสิ่งใด ที่จะมีคุณค่าเพียงพอที่จะมาขอบคุณพระเจ้านอกจากถวายการนมัสการพระเจ้ายกย่องสรรเสริญพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับในโอกาสนี้ผมจะขอนำพระธรรมสดุดีนะครับในบทที่ 9 มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 9 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 20 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ฤทธานุภาพและความยุติธรรมของพระเจ้า ถึงหัวหน้านักร้องตามทำนองมุดลับเบนเพลงสดุดีของดาวิด ข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระยาเวห์ด้วยสุดใจ ข้าพระองค์จะเล่าถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ ข้าพระองค์จะยินดีและปรีดาปราโมทย์ในพระองค์ ข้าแต่องค์ผู้สูงสุด ข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ เมื่อพวกศัตรูของข้าพระองค์หันกลับ เขาทั้งหลายก็สะดุดและพินาศไปเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เพราะพระองค์ทรงให้ความยุติธรรมและความเที่ยงตรงแก่ข้าพระองค์ พระองค์ประทับบนพระที่นั่งและทรงพิพากษาอย่างชอบธรรม พระองค์ได้ทรงตำหนิบรรดาประชาชาติและทรงทำลายคนอธรรมแล้วทรงลบชื่อพวกเขาออกไปเป็นนิจนิรันดร์ ศัตรูได้ถึงจุดจบในความพินาศตลอดกาล ส่วนเมืองทั้งหลายของเขาพระองค์ก็ทรงถอนรากถอนโคนและอนุสรณ์ของพวกเขาก็สูญไป แต่พระยาเวห์ทรงครอบครองอยู่เป็นนิจ พระองค์ทรงสถาปนาบัลลังก์ของพระองค์เพื่อการพิพากษา พระองค์จะทรงพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรม พระองค์จะทรงตัดสินชาวประเทศทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรม พระยาเวห์ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งแก่คนที่ถูกกดขี่ ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งในยามลำบาก ผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์เพราะพระองค์มิได้ทรงทอดทิ้งผู้ที่เสาะแสวงหาพระองค์ จงร้องเพลงสดุดีพระยาเวห์ผู้ประทับในสิโยน จงประกาศกิจการของพระองค์ในท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย เพราะพระองค์ผู้ทรงแก้แค้นแทนโลหิตได้ทรงระลึกถึงเขาทั้งหลาย พระองค์ไม่ทรงลืมคำร้องทุกข์ของผู้ถูกข่มเหง ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพระกรุณาและทอดพระเนตรความทุกข์ซึ่งข้าพระองค์ได้รับจากคนที่เกลียดชัง พระองค์คือผู้ฉุดข้าพระองค์ขึ้นจากประตูเมืองแห่งความตาย เพื่อข้าพระองค์จะกล่าวคำสรรเสริญทั้งสิ้นแด่พระองค์ที่ประตูเมืองแห่งธิดาสิโยนและจะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระองค์ บรรดาประชาชาติได้จมลงในหลุมที่ตนขุดไว้ และเท้าของเขาติดตาข่ายซึ่งเขาเองซ่อนดักไว้ พระยาเวห์ทรงสำแดงพระองค์ให้เป็นที่รู้จักเมื่อทรงพิพากษา คนอธรรมติดกับดักด้วยการงานจากน้ำมือของเขาเอง คนอธรรมจะหันไปสู่แดนคนตายคือประชาชาติทั้งสิ้นที่ลืมพระเจ้า เพราะพระองค์จะไม่ทรงละลืมคนขัดสนเสมอไป และความหวังของคนยากจนจะไม่สูญสิ้นไปเป็นนิจ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงลุกขึ้นอย่าให้มนุษย์มีชัยได้ แต่ให้บรรดาประชาชาติถูกพิพากษาเฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงทำให้พวกเขาเกรงกลัว และให้บรรดาประชาชาติทราบว่าพวกเขาเป็นเพียงมนุษย์ จบพระธรรมสดุดีบทที่ 9 ข้อ 1 ถึงข้อ 20 คุณผู้ฟังครับถึงแม้ว่าพระธรรมสดุดีบทที่ 9 และก็บทที่ 10 นั้นอาจจะมีการถกเถียงหรือมีการแปลในลักษณะที่บางผู้รู้บางท่านบางกลุ่มเนี่ยก็ได้มีการควบรวมบทที่ 9 กับบทที่ 10 แปลเป็นบทเดียวกัน ตาม พื้นฐานของภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษากรีกภาษาลาตินหรือภาษาฮิบรูก็ตามซึ่งนั่นก็เป็นการศึกษาของผู้รู้ทั้งหลายนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการแปลพระธรรมของพระเจ้าทั้งสองบทนี้จริงๆแล้วถ้าเราดูความหมายในพระธรรมสดุดีบทที่ 9 นี้นะครับจะเป็น บทเพลงสดุดีสรรเสริญพระเจ้าในเชิงบวกว่ากันอย่างนั้นนะครับแต่ว่าในสดุดีบทที่10จะเป็นการนมัสการหรือเป็นการบรรยายในเชิงลบดังนั้นจึงเป็นเหตุให้น่าจะมีการแยกพระธรรมสองบทนี้ออกจากกันนะครับอย่างไรก็ตามเราจะไม่เข้าไปลึกใน รูปแบบหรือลักษณะของการเขียนพระธรรมสดุดีนะครับในบทที่9และบทที่10นี้แต่เราจะมาดูเนื้อหาของพระธรรมสดุดีในบทที่9นี้เป็นหลักนะครับว่าเป็นภาพในการที่ดาวิดได้เขียนขึ้นมาเพื่อที่จะสรรเสริญพระเจ้าในการขอบพระคุณในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงเมตตาให้กับท่านนะครับ ซึ่งดาวิดได้นมัสการสรรเสริญพระเจ้าสำหรับการที่จะบ่งบอกให้เห็นถึงความชอบธรรมของพระเจ้าในการที่พระองค์จะสามารถพิพากษาประชาชาติคือชนชาติชั่วร้ายทั้งหลาย ซึ่งในบทนี้นะครับ บรรดาผู้ที่ถูกกดขี่ข่มเหงจะสามารถไว้วางใจในผู้พิพากษาที่ชอบธรรมของพวกเขาคือองค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างสนิทใจนะครับ เขาได้สรุปพระธรรมตอนนี้ด้วยการวิงวอนที่พระเจ้าจะได้ทรงโปรดเสด็จมากำจัดความทุกข์ออกไปจากพวกเขา เพื่อว่าพวกเขาจะสามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างเต็มปากโดยการขอบคุณพระองค์สำหรับการช่วยกู้ของพระองค์ได้นะครับ และพระธรรมสดุดีบทนี้นะครับเป็นพระธรรมสดุดีที่ช่วยให้คนอิสราเอลทั้งประชาชาติทั้งหมดนั้นได้ใช้เพื่อคร่ำครวญต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมกันนะครับเป็นความทุกข์เป็นความกดดันที่มาในมุมของทั้งประชาชาติไม่ใช่เจาะจงแค่บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือตัวดาวิดเองเหมือนพระธรรมสดุดีบทก่อนๆนะครับแต่ว่าบทนี้หมายถึงว่าความทุกข์ความกดดันการถูกบีบบังคับเอาเปรียบเป็นสิ่งที่ตกลงมาในประชาชาติเขาทั้งประชาชาติดังนั้นพระธรรมสดุดีบทนี้จึงน่าจะเป็นการร้องคร่ำครวญต่อพระเจ้าของบรรดาประชาชาติของคนอิสราเอลทั้งหมดนะครับ คุณผู้ฟังครับเราเห็นว่าดาวิดได้พูดถึงพระลักษณะของพระเจ้าเอาไว้ในฐานะผู้พิพากษาที่ชอบธรรมซึ่งบรรดาผู้ที่ตกต่ำหรือผู้ที่เป็นท่านรองคือผู้แพ้ทั้งหลายนะครับจะสามารถพึ่งพิงและไว้วางใจได้คนที่ถูกเอาเปรียบต่างๆสามารถเชื่อใจได้ว่าผู้พิพากษาท่านนี้จะมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงหรือทำให้ความยุติธรรมของพระองค์สูญเสียไปได้นะครับ เมื่อเราพิจารณาถึงพระลักษณะ แห่งความพิเศษแห่งความยุติธรรมของพระยาเวห์ที่ดาวิดได้กล่าวถึงในที่นี้นะครับดาวิดได้บอกว่าข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระยาเวห์ด้วยสุดใจ ข้าพระองค์จะเล่าถึงสิ่งมหัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ที่มีต่อประชากรของพระองค์ เขาจะชื่นชมยินดีในพระองค์และร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ผู้สูงสุดซึ่งในพระคัมภีร์ฉบับมาตรฐานได้บอกว่าข้าพระองค์จะยินดีปรีดาปราโมทย์ในพระองค์ ซึ่งแน่นอนนะครับการใช้คำว่ายินดีปรีดาปราโมทย์นั้นน่าจะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่หรือมีน้ำหนักของความยินดีมากกว่าความชื่นชมยินดีธรรมดาเพราะว่าใส่คำว่ายินดีปรีดาปราโมทย์เข้าไปนี่เป็นภาพนะครับทำให้ผมคิดถึงสันติสุขของพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสเอาไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่14นะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังที่ได้กล่าวอยู่ในข้อ27ของยอห์นบทที่14นะครับว่าเรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่านสันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้นเราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์อย่ากลัวเลย ขอบคุณพระเจ้านะครับพระเยซูคริสต์บอกสาวกของพระองค์บอกเราทั้งหลายว่าแม้ปัญหารอบตัวเรามันยังไม่ยุติมันยังไม่สงบยังไม่หายไป แต่สันติสุขที่พระเจ้าให้กับเรานั้นไม่เหมือนที่โลกให้นะครับโลกอาจจะให้สิ่งต่างๆที่เราเหมือนกับเราต้องการอาจจะตรงกับสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้แต่ของพระเจ้าบางครั้งอาจจะดูเหมือนว่าไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการแต่นั่นเป็นสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจที่พระองค์ประทานให้กับเราจึงเป็นสิ่งที่พระเยซูบอกว่าอย่ากลัวเลยแม้มันจะยังอยู่แม้มันยังจะมีพายุอยู่รอบตัวเราก็อย่าไปกลัวมัน นี่ดาวิดก็เขียนในลักษณะนี้นะครับเขาจะพิจารณาถึงความยิ่งใหญ่พระลักษณะของพระเจ้าจากสิ่งอัศจรรย์การอัศจรรย์ที่พระเจ้าได้เคยกระทำให้กับประชากรของพระองค์ดังนั้นท่านจึงชื่นชมยินดีได้และทำให้ผมคิดถึงในฟิลิปปีบทที่4ข้อ4ด้วยนะครับที่บอกว่า จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดขอบคุณพระเจ้านะครับนี่เป็นลักษณะของความชื่นชมยินดีที่ดาวิดได้พูดถึงในสดุดีบทนี้ในข้อ1ข้อ2และท่านจะร้องเพลงสรรเสริญถึงองค์พระเจ้าองค์ผู้สูงสุดของเขาขอบคุณพระเจ้านะครับเรามาดูว่าเหตุผล ต่างๆสำหรับความชื่นชมยินดีที่ดาวิดสามารถกล่าวและพูดออกมาได้เต็มปากนั้นได้ก็เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยได้แก้แค้นแทนเขา โดยการที่พระองค์ทรงลงโทษบรรดาประชาชาติที่ต่อต้านเขา พระเจ้าได้ประทานชัยชนะให้ทั้งหมดกับเขา บรรดาหัวเมืองศัตรูบางคนของเขาแม้กระทั่งชื่อของพวกเขาที่เป็นศัตรูของดาวิดนั้นพินาศไป นั่นบ่งบอกถึงการทำลายล้างอย่างสิ้นเชิงของศัตรูเหล่านี้ และนอกจากนี้เราก็ยังเห็นว่าดาวิดนั้นได้อธิบายพระลักษณะของพระยาเวห์ว่าพระองค์ทรงเป็นกำบังที่เข้มแข็งแก่บรรดาผู้ที่ถูกกดขี่ และทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งในยามยากลำบาก ใครก็ตามที่รู้จักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ ดาวิดยืนยันชัดเจนว่าพระยาเวห์นั้นไม่ทรงทอดทิ้งบรรดาผู้ที่เสาะแสวงหาพระองค์ ขอบคุณพระเจ้านะครับขอให้พระคำตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นคำสรรเสริญเป็นคำอธิษฐานของเราทั้งหลายในชีวิตในปัจจุบันนี้ด้วยแม้ว่ามองดูรอบตัวเราปัญหาอะไรมันช่างดูเหมือนถาโถมทับถมเรามาหนักลงหนักข้อขึ้นทุกทีแต่ให้เราขอบคุณพระเจ้าเหมือนดาวิดนะครับว่าพระยาเวห์องค์นี้ไม่เคยทอดทิ้งบรรดาผู้ที่แสวงหาพระองค์ขอบคุณพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งมีใจความว่า ผู้เขียนสดุดีบทนี้เริ่มต้นด้วยการขอบคุณพระเจ้าแสดงความชื่นชมยินดีและเป็นพยานเล่าถึงการอัศจรรย์ จากนั้นเขาได้กล่าวถึงพระเจ้าผู้ทรงครอบครองพระองค์จะทรงพิพากษาอย่างยุติธรรม คนอธรรมจะพินาศพระเจ้าจะทรงแก้แค้นแทนพวกเขาเพราะพระองค์ทรงยุติธรรม และพระองค์ทรงใส่ใจบรรดาคนที่ถูกกดขี่ข่มเหงผู้ที่แสวงหาพระเจ้าผู้ที่ร้องทุกข์ต่อพระเจ้าผู้ขัดสนและคนยากลำบากทั้งหลาย ผู้เขียนสดุดีบทนี้นะครับได้วิงวอนให้พระเจ้าทรงเทพระกรุณาของพระองค์มาขอทรงช่วยฉุดเขาออกจากประตูแห่งความตาย เพื่อเขาจะได้มีโอกาสสรรเสริญพระเจ้าที่ประตูเมืองสิโยน เมื่อพระเจ้าทรงพิพากษาทั่วโลกก็จะรู้ถึงความยุติธรรม คนอธรรมจะพินาศตามการกระทำของเขา เหมือนที่พระธรรมตอนนี้ได้บอกว่าเขาจมลงในหลุมที่ตนขุดไว้ เท้าของเขาติดตาข่ายซึ่งเขาดักเอาไว้ด้วยมือของเขาเอง คำว่าเขาเหล่านี้นะครับก็คือคนที่หลงลืมพระเจ้าคือคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า คุณผู้ฟังครับแต่พระเจ้าไม่ลืมผู้ที่แสวงหาพระองค์ ดังนั้นดาวิดปรารถนาที่จะให้คนทั้งหลายคือประชาชาติทั้งหลายได้มีโอกาสมารู้จักพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเพราะมนุษย์ก็เป็นเพียงมนุษย์ ในพระคำของพระเจ้าหมายถึงว่ามนุษย์ที่ต้องตายมนุษย์ที่ไม่อยู่อมตะนะครับมนุษย์มีความจำกัดเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวดังนั้นมนุษย์ทุกคนจึงควรจะเชื่อพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาอย่างยุติธรรมและมีชัยชนะชั่วนิจนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้านะครับขอให้พระคำของพระเจ้าที่เราได้ศึกษาได้อ่านร่วมกันวันนี้นะครับจะได้ช่วยเราที่รำลึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์องค์นี้ที่ดาวิดได้กล่าวถึงพระองค์ไม่เคยลืมบรรดาผู้ที่แสวงหาพระองค์อย่างน้อยถ้าเราจำคำนี้หรือข้อความวลีนี้ได้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีกำลังและอีกวลีหนึ่งที่ควรจดจำนั้นก็คือขอพระเจ้าเมตตาฉุดข้าพระองค์ฉุดผมฉุดข้าพเจ้าอย่างนี้นะครับใส่ชื่อเราเข้าไปว่าฉุดข้าพเจ้าออกมาจากประตูของความตายประตูของความพินาศเพื่อเราจะได้มีโอกาสมาสรรเสริญพระเจ้าที่ประตูเมืองสิโยนในแผ่นดินของพระเจ้าในสันติสุขของพระเจ้านั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอพระเจ้าได้สถิตอยู่ด้วยและทรงอวยพระพรนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านในการนมัสการวันนี้ให้ท่านมีกำลังและได้รับการเจิมด้วยความรักของพระเจ้าด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าที่จะร้อนรนลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้าและถวายการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าสุดจิตสุดใจของท่านเพราะพระองค์ไม่เคยลืมผู้ที่แสวงหาพระองค์ ขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในรายการต่อไปสวัสดีครับ
โอ้ใครเล่าหนอยอมตายเพื่อเราด้วยรัก ทั่วโลกาได้ประจักษ์ แก่ใจในความรักแน่ ไม่เปลี่ยนแปรผัน ดังคืนวันคอยพันแปร ยังคงดำรงแน่แท้ มาดแม้สิ้นชีพคงยัง เห็นดวงอาทิตย์สาแสงสู่สายธาราพลันระเหยเป็นเมฆาง กลับมาเป็นฝนล้นหลัง เปรียบเป็นทานรักแห่งองค์ผู้ทรงพลังฉโลมมิเคยหยุดยั้ง ช่ำชื่นทั่วพื้นแผ่นดิน เต็มล้นมหาสมุทรกว้างโพ้น ท่วมท้น ล้นให้ไว้เป็นอาจิน จากพระผู้ไทย อภัยทุกชีวิน ด้วยหลังรินจากพระโลหิตพระองค์ ทานรักแห่งนี้ไม่มีเหือดแห้งสักครั้งเป็นทานรักที่ไหลหลั่งหลั่งจากพระทัยสูงส่ง จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู เต็มล้นมหาสมุทรกว้างโพ้นท่วมท้นล้นให้ไว้เป็นอาจิน จากพระผู้ไทย อภัยทุกชีวิน ด้วยหลังรินจากพระโลหิตพระองค์ ทานรักแห่งนี้ไม่มีเหือดแห้งสักครั้งเป็นทานรักที่ไหลหลั่งหลั่งจากพระทัยสูงส่ง จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู